น้อยอายุ 39 ปีเขาเป็นผู้เสียหายนะคนที่ถูกได้ที่เห็นหน้าอยู่ที่เห็นหน้าอยู่คนเนี้ย
ค่ะ อืม
นะคือเขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์เข้าไปหาเขาที่ร้านกาแฟคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็บอกว่าคุณทำผิดนั่นผิดที่หลายเรื่องนะ แม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 11:30 น. 24 มกราคมที่ผ่านมาที่ร้านกาแฟตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์ฮะ รถยนต์ 3-4 คันเข้ามาจอดฟาดฟาดฟาดเข้ามาจอดนะจอดหน้าร้านจากนั้นกลุ่มชายหญิงกว่า 10 คนลงมาจากรถเดินอาดอาดอาดเข้าไปในร้านบอกเป็นเสทหารเป็นฝ่ายปกครองเป็นตำรวจมาจากนครปฐม เขาเนี่ยอยู่คนเดียว กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับดันเขาเข้าไปคุยในร้าน มีคนหนึ่งพุ่งจะมาทำร้ายเขาจากนั้นคนที่เป็นเสทหารอ้างว่าคุณเนี่ยคุณทัศนัยคุณนี่ทำผิดหลายอย่างนะ เอกสารที่ผมถือมาเนี่ยระบุว่าคุณทำผิดอะไรบ้างแล้วเราไปแจ้งความกันไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมแล้วก็สถานีตำรวจภูธรศรีเทพที่เพชรบูรณ์ที่คุณอยู่เนี่ย แต่คุณได้สิทธิพิเศษจากผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ ไม่ต้องถูกดำเนินคดีสิทธิพิเศษนั้นคืออะไร คือคุณต้องเซ็นรับสภาพหนี้ยอมชดใช้หนี้ประมาณ 800,000 บาท ถ้าไม่จ่ายภายในสิ้นปีนี้ คือวันที่ 28 ธันวาคม 2566 จะกลับมาทำร้ายอีก เขาบอกเขากลัวเขายอมเซ็นตอนนั้นกลัวมากเซ็นเลยเซ็นเอกสารมาอะไรให้เซ็นไม่ได้อ่านรายละเอียดจากนั้นทั้งหมดก็พากันออกไป หลังเกิดเหตุเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ศรีเทพแล้ว ทัศนัยยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้มาก่อนนะฮะไม่มีเรื่องกับใครมาก่อนด้วย เอ๊ะหรือมันอาจจะมาจากอะไรนะพี่แล้วพี่เอ๊ะอะไรเนี่ยพี่มีเอ๊ะอะไรเขาบอกว่ามันมาจากเหตุที่เขาเนี่ยตัดสัมพันธ์กับผู้หญิงอายุ 46 ปีคนหนึ่งหรือเปล่าเป็นชาวนครปฐม แล้วก็มีเรื่องเงินบางส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้เอาตกลงพี่มีเรื่องส่วนตัวกับใครหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกฝ่ายหญิงเนี่ยเคยให้เงินเขาเองครั้งละ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่น เขาบอกถ้าเป็นเรื่องนี้มาคุยกันดีๆอาฉะนั้นผมว่าพี่รู้แล้วล่ะเรื่องอะไร นะที่พี่บอกพี่ไม่มีเรื่องเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว ผมสันนิษฐานว่า